สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้เนาะในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ สามจุดห้าหกศูนย์สอง เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสามหนึ่ง บาทไทยนะครับอ่ะ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้นะครับผมก็เป็นกระเป๋า Coinbase นะครับผมใครยังไม่มีกระเป๋า Coinbase เนี่ยก็ไปสมัครได้นะครับวิธีการสมัครกระเป๋า Coinbase นะครับผมมีสอนนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ลองเข้าไปรับชมดูได้นะครับผม หรือจะใช้เป็นกระเป๋าอ่า FaucetPay ก็ได้เนาะมันใช้ได้ทั้งสองกระเป๋านะครับ อ่าสองกระเป๋านี้นะครับผมก็สามารถรับเงินได้เหมือนกันนะครับผมเงินเข้ากระเป๋าทันทีนะครับถ้าเราถอนมานะครับผม Coinbase เนี่ยเราสามารถโอนย้ายเหรียญได้นะครับไป Bitkub Binance Satang Pro Zipmex หรือว่า Bitazza ก็ได้นะครับ FaucetPay ก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถโยกเหรียญไปเข้ากระเป๋าหลักของเราได้นะครับเพื่อที่จะทำการขายแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารของเราได้เช่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญนะครับในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะฮะใครที่อยากจะมีเหรียญใน Coinbase นะครับเก็บไว้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมมีชื่อว่า Bithub นะครับผมในส่วนของ Bithub เนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวไปหลายครั้งมากนะครับก็อัปเดตหลายกระเป๋าละนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับ วันนี้เนี่ยทางเว็บเนี่ยเขามีการอัปเดตใหม่ในเรื่องของการถอนเงินนะครับเพิ่มเหรียญของกระเป๋า Coinbase เข้ามาเยอะมากนะครับผมส่วนใครที่อยากจะเก็บเหรียญใน Coinbase เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยคุณจะต้องไปสมัครเว็บไซต์ Bithub ก่อนนะครับวิธีการสมัครของ Bithub เนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมได้สอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับในส่วนของลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะปักหมุดลิงก์การสมัครไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับมันทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นไม่มีการลงทุนทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูด้วยในคลิปวิดีโอนี้นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเราไปดูที่เมนูการถอนทางด้านซ้ายมือนะครับกดเข้ามานะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับผมแนะนำให้เราอ่านรายละเอียดของการถอนก่อนนะครับในส่วนของการถอนแบบโดยตรงนะครับเขามีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าเราก็มาอ่านก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับเรามาเลือกที่วิธีการถอนเนาะเลือกเข้ามานะครับ การถอนเงินเนี่ยมันมีถอนสามแบบนะครับผมหนึ่งก็คือถอนกระเป๋า FaucetPay ก็คือกระเป๋านี้นะฮะ อ่าต่อไปนะครับผม แบบที่สองก็คือกระเป๋า Coinbase ก็คือกระเป๋านี้นะครับ อ่ากระเป๋า Coinbase คือกระเป๋านี้นะสามนะครับผมถอนแบบกระเป๋าเงินตรงนะครับเงินตรงคือกระเป๋าไหนนะครับผมซึ่งเขาเขียนไว้ชัดเจนตรงนี้นะ ลงทะเบียน FaucetPay นะครับลงทะเบียน Coinbase ลงทะเบียน Trust Wallet นะครับก็คือกระเป๋าโดยตรงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันใช้เป็น Bitkub Binance Satang Pro ได้หรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองนะครับ อ่าในส่วนของ เว็บเนี่ยมันแจ้งเป็น Trust Wallet นะครับผมในการรับเหรียญนะ ก็มาดูตรงนี้นะครับ รายละเอียดควรที่จะอ่านก่อนนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับในการถอนของ อ่าโดยตรงเนี่ยมันถอนใช้คะแนนค่อนข้างเยอะนะ ทุกคนดูตรงนี้นะครับ FaucetPay นะครับไม่มีขั้นต่ำ Coinbase ขั้นต่ำอยู่ที่ หมื่น เหรียญนะครับ กระเป๋าเงินตรงเนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะครับ เพื่อนๆจะเก็บถึงกันไหมห้าล้านเหรียญตรงนี้ค่อนข้างยากนะ ผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณจะถอนแบบรับเงินเข้ากระเป๋าทันทีเนี่ยมี FaucetPay และก็ Coinbase นะครับ เงินเข้ากระเป๋าทันทีไม่ต้องรอนะครับ ถ้าเป็นแบบแบบตรงเนี่ยคุณจะต้องรอภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ถึงเงินจะเข้ากระเป๋าเนาะ ตามนี้นะครับที่เขาเขียนบอก เราควรที่จะอ่านก่อนนะครับผมเป็น Coinbase แล้วกันนะครับ Coinbase มันน่าจะมีหลายคนเนาะ ส่วน FaucetPay ก็น่าจะมีนะครับ ก็ลองไปสมัครดูเนาะ ทั้งสองกระเป๋านี้ผมแนะนำให้ถอนนะครับ อ่าที่ผมมาอัปเดตวันนี้ก็คือ Coinbase นะ เพราะว่าทางเว็บเนี่ยอัปเดตมาเยอะมากนะครับ มีเหรียญให้เราเลือกถอนเยอะมากนะครับผมก็มีชิบะนะครับผม Litecoin เอ็กซ์ แอล เอ็ม เอ วี เอ เอ็กซ์ นะครับผม DOT นะครับ Matic Solana นะครับ Bitcoin อ่า Atom นะครับ Ethereum Classic นะครับผม อ่าแล้วก็ อี โอ เอส นะครับ Mana นะครับ อ่า Axie นะครับผม F อ่า ไอ แอล นะครับผม แล้วก็ เอ็กซ์ ที ซี นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ลองมาเลื่อนดูนะครับ มันเยอะมากนะ กาลาก็มีนะ แล้วก็ เอ ดี เอ หรือว่า Cardano นะครับ มีนะครับผม มีเยอะมากนะครับ มันอัปเดตใหม่นะ ตอนแรกเนี่ยมีไม่กี่เหรียญเองนะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเก็บเหรียญชิบะใน Coinbase เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Coinbase นะครับ เสียค่าธรรมเนียมค่อนข้างแพงนะในการโอนย้ายเหรียญชิบะไปยังกระเป๋าอื่นเนี่ย เสียค่าธรรมเนียมแพงมากนะครับ ผมแนะนำให้เก็บไปเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ ใน Coinbase มันจะเสียค่าธรรมเนียมน้อยกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกเหรียญที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับ ว่าจะถอนเหรียญอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีเหรียญให้เราเลือกถอนเยอะมากนะครับ ลองเข้ามาเลือกดูนะครับผมในส่วนของ Coinbase นะ ก็เลือกเหรียญตามที่เราชอบอยากจะเก็บสะสมเลยนะครับ อยากจะเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคต เราก็สามารถเลือกได้นะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของเหรียญชิบะนะ ต่อไปนะครับผมเมื่อเราเลือกเหรียญได้แล้วนะครับ อ่าจำนวนคะแนนเรามีแล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนี่ยกระเป๋าสตางค์เนี่ยเราจะต้องใส่อะไรเพื่อที่จะรับเงินนะครับ กระเป๋าสตางค์นะครับผมเขาบอกว่าหมายเหตุนะป้อนอีเมลบัญชีของคุณสำหรับการถอน FaucetPay Coinbase สำหรับการถอนโดยตรงนะครับ ให้ป้อนที่อยู่กระเป๋าเงินนะสำหรับ FaucetPay แล้วก็ Coinbase เนี่ยให้เราใช้เป็นอีเมลของกระเป๋านะครับ ในการรับเงินนะครับ อีเมลก็คืออีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบ อีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบกระเป๋านั้นๆนะครับ ผมก็ลองมาใช้ดูนะครับ เพราะว่าผมถอนไปแล้วก็ได้รับปกตินะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะถอนก่อนเลยแล้วกันเนาะผมจะถอนเป็น เอ็กซ์ แอล เอ็ม อีกครั้งแล้วกัน เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทำการถอน เอ็กซ์ แอล เอ็ม ไปแล้วนะครับผมก็ถอนอีกแล้วกันเนาะเพราะว่าผมชอบ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตเพราะว่าเหรียญราคากำลังถูกเนาะก็ประมาณ แปด บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับถ้าผมถอนตอนนี้เนี่ยผมได้มา สามจุดห้า เหรียญนะเราก็ใส่อีเมลลงไปเนาะจากนั้นเราก็กดถอนได้เลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากดถอนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับผมก็คือมันได้ถอนเงินให้เราเรียบร้อยละถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะไม่ต้องรอนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ Coinbase นะครับผม มาดูที่การแจ้งเตือนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้เนาะในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ สามจุดห้าหกศูนย์สอง เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสามหนึ่ง บาทไทยนะครับอ่ะได้เข้ามาเรียบร้อยละนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับผม อ่าใครที่ยังไม่ได้ทำก็รีบเข้าไปทำนะครับสำหรับวิธีการทำเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับผมมีไม่กี่เมนูนะอ่าเดี๋ยวผมจะบอกทีละเมนูเลยนะครับด้านซ้ายมือคำว่า Faucet นะครับ Faucet ตรงนี้นะครับผมจะเป็นการแก้ captcha นะครับอ่าแก้ captcha แก้ไปตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็แก้ captcha โดยการติ๊กถูกนะครับแล้วก็อ่าดูข้อความนะครับว่ามีอะไรนะครับในกรอบสีเหลืองนะมีหกหนึ่งสี่นะครับ หกหนึ่งสี่แล้วเราก็กดรับรางวัลของคุณนะครับกดไปนะครับผมแค่นี้นะครับผม จะใช้เวลาประมาณหนึ่ง ถึงสองนาทีนะในการทำต่อหนึ่งครั้งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเคลมได้ไม่จำกัดเลยนะครับผมเรามีเวลาว่างเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถมากดเคลมได้ทุกๆสองนาทีนะครับในส่วนของการเคลมตรงนี้นะก็ลองมาทำดูนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น พี ที ซี นะครับการดูเว็บไซต์โฆษณานะครับตรงนี้มีสามเว็บนะอ่าบางครั้งก็มี ห้าถึงหก หรือว่าสิบนะครับวิธีการดูก็กดเยี่ยมชมเว็บนะครับกดเข้าไปแล้วเราก็รอเวลาตรงนี้นะครับผมแนะนำให้มาทำนะเว็บนี้มันทำง่ายนะครับผมได้เงินจริงนะครับอ่ากดตรวจสอบเลยโอเคได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับผมเป็นลิงก์สั้นนะครับในส่วนของลิงก์สั้นตรงนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนเยอะเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งหมดสองร้อยสิบแปดลิงก์นะครับแล้วก็มีคะแนนให้เราทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับแล้วก็พลังงานอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด นะครับวิธีการทำก็ให้เรากดเยี่ยมชมลิงก์แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยเนาะผมพูดไปหลายคลิปแล้วสำหรับการแก้ captcha นะครับก็ลองเข้าไปทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับไม่ยากนะทุกคนลองทำดูเนาะ ก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เนี่ยจะใช้พลังงานอยู่ที่เจ็ดพลังงานนะครับผมในการทำตรงนี้เนาะอันนี้ผมมีแค่หกพลังงานนะครับ ก็ไปทำการแก้ short link นะครับถึงจะได้รับพลังงานมานะครับ ต่อไปนะครับผมเมนูต่อไปนะคือความสำเร็จนะครับความสำเร็จก็คือ ในส่วนของภารกิจรายวันนะครับ ก็คือเราสามารถมารับคะแนนตรงนี้เพิ่มเติมได้หลังจากที่เรากดเคลมต่อวันไปนะครับอ่ะเคลมนะครับ แล้วก็มีการแก้ short link นะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะสำหรับลอตเตอรี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมสำหรับการที่เราจะไปแนะนำเพื่อนนะครับ กดมาที่แผงควบคุมเนาะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีระบบอ้างอิงนะครับ จะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเปอร์เซ็นต์จากการแนะนำเพื่อนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราสามารถเอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมทุกช่องทางนะครับ อยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะว่าเราเนี่ยจะแนะนำไปในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้นะครับผม วิธีการทำเงินจากเว็บนี้ง่ายมากแล้วก็ได้จริงจ่ายไวนะครับ ลองมาทำดูนะครับ ใครทำแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ